ทุกคนผักหวานป่านะคะ ก็แตกยอดออกมาให้เราเก็บไปกินเรื่อยๆนะคะ ก็เก็บไปหลายรอบแล้วได้รอบละกำก็เอาไปแกงใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดใส่บวบแล้วก็ นี่ใส่มดแดงด้วยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่ามดแดงอะชอบมาอยู่บนต้นผักหวานป่านี่แหละ ต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดนะคะ มดแดงชอบเหลือเกิน เดี๋ยววันนี้จิก็จะเก็บไปแกงอีกค่ะ ทุกคนดู ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยอะเนี่ยยอดอวบๆเลยนะคะ จิก็ซื้อเห็ดหูหนู แกงใส่เห็ดหูหนูก็อร่อยนะคะ เห็ดหูหนูก็ซื้อ 20 บาทถุงหนึ่งก็แกงได้อิ่มแล้วค่ะ ยอดอวบมากเลย เด็ดเลยละกัน เก็บไปแกงน่าจะประมาณสัก 4-5 ครั้งแล้วมั้งคะ ค่ะก็จะออกยอดให้เราเก็บกินได้เรื่อยๆเนาะ ช่วงหน้าแล้งนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนมีนาอีกแล้วค่ะ ก็ยังมีผักหวานป่าให้เก็บกินได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้เยอะเนาะ ครั้งละกำใส่บวบใส่ผักปลังด้วย มีไม่เยอะพอได้กิน พอไม่ได้ซื้อเขานะคะ <laughs> ดูพี่น้องรังมดแดงหลายรังนะคะ เวลาที่จะมาเก็บยอดผักหวานป่าเนี่ย เจ้าถิ่นเขาก็เฝ้าอยู่เนี่ย กว่าจะได้ผักหวานป่าไปกินเจ้าถิ่นห่วงเหลือเกินนะคะโอ้ยเบิ้ง นี่จิเอารังเขาออกไปหลายรังแล้วนะคะ <laughs> มีอยู่ทุกต้นเลยอะต้นผักหวานป่ามดแดงชอบเหลือเกินนะคะ นี่ก็ออกยอดให้กินแล้ว โอ้ยยอดอวบดีเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ไม่มีสาระนะคะ แค่พามาเก็บผักหวานป่าเฉยๆ จันลงใจค่ะ <laughs> เป็นคลิปที่ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับ มือใหม่หรือว่า ผู้ที่ยังไม่ได้ลงมือนะคะ ให้อยากจะ หันมาปลูกผักหวานป่ากัน รวมทั้งพืชผักชนิดอื่นๆด้วยนะคะ ดูยอดอวบดีเนาะ ไม่ใช่แค่ผักหวานป่าเท่านั้นนะโอ้ย ลำบากใจเหลือเกินทุกคน เหมือนมาแย่งเขากินยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เด็ดเลยเด็ดไปเลยตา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 ย ผู้หนาเบิ่งนี้เบิ่งนี้พี่น้อง มาแย่งเขากินมาแย่งเขากิน หวงเหลือเกิน กว่าจะได้กินเจ้าถิ่นหวงเหลือเกิน มาต้นนี้อีกค่ะ ต้นละนิดต้นละหน่อยเอาไปรวมกัน อร่อยดีนะ สมชื่อนะคะ มันหวานอะ หวานหวานมันๆนะ หวานหวานมันๆ สมชื่อว่าผักหวานป่าจริงๆ ยอดเหลืองนะคะ ยอดใหญ่ยอดเหลืองยอดอวบ งามๆเนาะพี่น้อง ยอดใหญ่ยอดอวบนะคะ มาที่ต้นนี้อีก ต้นเล็กๆ ดีหน่อยต้นนี้ไม่มีเจ้าถิ่นหวง โอ้ไม่ไหว กว่าจะเก็บได้แต่ละ <laughs> กว่าจะเก็บผักหวานได้แต่ละต้นนะคะ เจ้าถิ่นหวงเหลือเกิน ต้นนี้ต้นเล็กๆ 2 ปี 7 เดือนแล้ว ต้นเล็กๆเอง ต้นนี้โตช้าไงคะ โตช้ากว่าเพื่อนต้นเนี่ย ต้นนี้ <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วตาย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  แตกฮือมาเลยค่ะ โอ้ยมาที่ต้นนี้บ้าง โอ้ยยอดอวบดีจัง ป๊ะเปาะป๊ะเปาะเลยทุกคนยอดอวบกรอบ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไร ขอให้เป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ยังไม่ได้ลงมือทำก็พอนะคะ <laughs> ใครอยากมีโมเมนต์ได้เก็บผักหวานป่าในสวนของตัวเองไปกินนะคะ ลงมือปลูกกันได้นะคะ ปลูกไม่ยาก คลิปตั้งแต่เพาะเมล็ดนะคะ จนได้เก็บกินแบบนี้นะคะ จิตก็ลงคลิปวิธีการเพาะเมล็ดให้ดูแล้วนะคะ ก็ไปย้อนดูกันได้ค่ะ ยอดอวบยาว โอเคค่ะทุกคนได้ประมาณกำใหญ่กำหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ